ใช่เหรอ เออเอ้ย ไอ้ผู้ตก พี่ ทำไม โอ้ยหมดนี้ โดยการ หันทัด โอ้เล่นง่ายว่ะหมดเนี้ย กี่รอบ 7ไอ้ทีมเราต้องคู่ ทีมเราต้องชนะนะ พูดถึงไอ้เนียนใครวะ อ้าว เฮ้ยใครวะวะ ทั้งสองคนนั่นแหละ ต้องหรอก แล้วนี่ใครตามหนังใครมาติดๆเนี่ย ชนะ ไอ้ทีมเราชนะ อ้าวเหรอ โหดูไอ้ โอ้โห ไอ้ จับดีๆ ไอ้ยังตกกันนี้อีกเหรอ เล่นโคตรง่าย ซันเดย์วันอาทิตย์นอนอีกนิดอ้าววันจันทร์แล้ว อย่ากดให้ไลค์อย่ากดไลค์ให้ทุกคนเลย อ้าวแม่เขาไม่มีเกมเมเยอร์ ใช่ ไม่แป้งแน่นอนเพราะหนูอยู่ที่หนึ่งแล้ว แพ้อยู่ที่สอง อยู่ที่สองกัน หรือว่าเพราะ โอ้ยเล่นเป็นมะเนี่ย ไป เอ้ยทะลุพร้อมกันเลยเมื่อกี้ เอาไปไป เอ้ยไปไอ้ไปไป เย้ เล่นให้ไม่ได้ไปแป้ง โดดอย่าเพิ่งโดดโดด โดด รอแป๊บ แม่แป้งขึ้นไปบนอ่ะโดด รอก่อนแป๊บโดดโดด โดด อยู่ที่หนึ่งอยู่ที่1 บวก 20โอ้แพ้ ที่สี่สองคนที่สองสองที่สองที่สี่สองคนที่สองสองคนที่หนึ่งหนึ่งคน yes yes เลย เออ แม่ก็เอา ปี ก็เนี่ยแมวเนี่ยกระโดดหนึ่งๆอยู่เนี่ยเขาชอบแพนด้านะเมื่อวานมันกระโดดอะ เมื่อกี้อยู่ตรงไอ้ภูเลย แม่แป้งอย่าไปอยู่ในเงาเด้อ อยู่ในเงาคือตายอะ เรียบ ติดขอบไปดีกว่าว่ะ ไอ้ภูตายใช่ไหม ไอ้แต่ตาย เออแพ้แล้วรอด สกินนิดเดียวตายนะ จะบอกไว้ให้ เอ้ย ไม่ตายครับ อะไร โอ้ ไม่ตายครับ โอ้โห ไม่ตายครับ เพราะเมื่อกี้อ่ะ พี่เห็นนะแป้งตายพี่ก็วิ่งไปหาแป้งอ่ะ ไม่ตาย ไปเพ ชนะ ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง อยู่ที่หนึ่งได้ไงคะ น้ำหน้ามา ฮะ ใครที่หนึ่งนะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่แป้งอย่าตามหลังหนูมา บอกว่าอย่าตามหลังหนูมาไง บอกไม่ฟัง ที่หนึ่งแหละ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่งตลอดครับ <laughs> ยึดทำไม <laughs> อะไรของกูเนี่ย คนอื่นเขาเข้าเส้นชัยกันหมดแล้วนะ อ๋อมันรอเวลาให้หมดก่อนมายอมแพ้ เออ ใช่ <laughs> โฟ ไอโฟ โฟ โฟ เออ ไอโฟ ภูเล่นนะช้าขนาดนี้อ่ะ พวกเราก็เลยเล่นน้อยเนาะ แป้งอาจจะเปลี่ยนใจ เก็บแต้มภูเก็บแต้มให้หมดดิ <laughs> ภูเราเก็บแต้มให้หมดดิ นึกว่าเดอะแฟต ไอ้แป้งดูไอ้ภูมันดิ ภูรู้นะใครจะอยู่ที่หนึ่ง เนาะ อีกห้า ไอ้แป้งดูมัน อยู่ที่หนึ่ง โอ้โหไม่อยู่ที่หนึ่งตลอดเลยว่ะ ไม่ มันเก็บแต้มไง แต้มที่เราเล่นในแต่ละรอบอ่ะ แต้มที่เราเก็บแต่ละรอบอ่ะ ตกสอง ไอ้ฟูตกสองชั้นเลยเหรอ ตก ก็ตกจากไอ้เบ้ ไอ้แถมพูดยังไม่ได้ขัดคำมีคนตกแล้ว โอ้ใครมาตัดหน้าเลยเนี่ยอย่าตามหลังกูมา อย่าตามหลังกู โอ้ เก็บของกันก่อนนะแพร ก็ตกสองชั้นเลยเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ใครอยู่ข้างล่างวะ ทำให้มันตกสองชั้นเลย ขอให้ใครบางคนตกสองชั้น เฮ้ยผู้ตัดหน้ามันตัดหน้ามัน ไอ้ผู้ตกนะ ครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่หนึ่งว่ะ ไม่แน่มาไม่ได้แล้ว อ่ะแล้วจะไปกันยังไงอ่ะ แล้วจะไปกันยังไง ที่สี่ แต่เขาก็อยู่ที่หนึ่งนะครับ